ว่ารอบนี้จะเป็นรอบตัดสินค่ะเราได้ผู้เข้าแข่งขันนะคะผู้หญิงนะคะมาเป็นจำนวนถึง6ท่านด้วยกันและคุณผู้ชายเป็นจำนวนถึง9ท่านด้วยกันเพราะฉะนั้น 9 ท่านเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใครที่มาเชียร์เพื่อนๆเขาบอกเลยว่าต้องเชียร์ให้สุดใจค่ะดิ้นเพราะว่าของรางวัลของเรามีดังต่อไปนี้ค่ะ
9 ท่านใช่ไหมโอเค 9 ท่าน มีอะไรบ้างครับทองคำหนัก
นี่เลย ทองคำหนัก2 สลึงนะคะ1 รางวัลสำหรับคุณผู้ชายรางวัลหนัก1สลึงนะคะรางวัลที่2สำหรับคุณผู้ชายเหมือนกันและรางวัลที่3ค่ะเป็นทองคำหนักครึ่งสลึงนะคะนี่ในส่วนของรางวัลผู้ชายรางวัลสำหรับฝ่ายหญิงเรามีทองคำนะคะหนัก1สลึงให้สำหรับที่1ที่2ทองคำหนักครึ่งสลึงนั่นเองเรียกได้ว่าเราจะเจอเศรษฐี5ท่านในงานนี้แล้ว
2 สลึง 1 เส้น รวมมูลค่าเงินรางวัลทั้งหมดกว่า 30,000 บาทด้วยกันทีเดียวนะครับ
เยอะเลยทีเดียวค่ะเอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้นะคะใครที่ได้เข้ารอบมาแล้วมีรายชื่อดังต่อไปนี้ดิฉันประกาศแล้วนะคะกรุณามายืนด้านซ้ายมือของดิฉันด้วยอันนี้เพื่อความบริสุทธิ์ใจทุกฝ่ายเราจะทำการเปิดให้หมดเลยสำหรับกติกาการยกทองคำของเรารอบนี้นะคะคุณต้องทำท่าตามนี้คุณผู้ชายนั่งเก้าอี้สำหรับคุณผู้หญิงจะนั่งหรือจะยืนก็ได้นะคะและมือที่ไม่ถนัดไขว้หลังไว้และทำการจับทองของเราอยู่ตรงกึ่งกลางแขนตึงรวมถึงเวลายกอย่าเลื่อนทองนะคะอย่าเลื่อนอย่าพลิกอย่าหงายให้ยกขึ้นในแนวดิ่งเท่านั้นและก็แขนตรงด้วยนะคะท่าที่ถูกต้องดังนี้ค่ะ นี่ลักษณะนี้นะคะ
อย่างนี้นะครับแต่แรงยกอาจจะหมดแล้วเพราะยกมาหลายวันแล้วนะครับ
ขอเสียงตบมือให้ผู้กล้าของเราหน่อยนะคะ
คือ
สาวเราท่านแรก
ใช้คำว่าผู้กล้าเลยทีเดียวนะ
ถูกกล้าขึ้นมาไม่รู้นะ กติกาของเราเหมือนเดิมนะคะแขนตรงแล้วจะมีนาฬิกาจับเวลาค่ะ พร้อมนะคะคุณพี่อัญชลี พร้อมนะคะตั้งสมาธิพร้อมแล้ว1 2 3ยกค่ะ
ยกครับ
ทองคุณพี่ยกให้นานที่สุดให้นานที่สุดให้นานนานกว่านี้ค่ะพี่นานกว่านี้นั่นล่ะยิ่งนานยิ่งดียิ่งนานกว่าที่ยิ่งนานยิ่งดีค่ะ
ให้นานที่สุดนานดีพี่นานดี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 ค่อยๆปล่อยนะครับถ้าจะปล่อยค่อยๆปล่อยนะครับ ค่อยๆปล่อยนะค่อยๆปล่อยโอเคครับ
โอ้โห กี่วินาทีคะ 10.91 วินาที
10.91 วินาทีนะครับกับทองคำน้ำหนักถึง 2.5 กิโลกรัม
1 2 3ยกค่ะคุณมาลีอีกนิดนึงอีกนิดนึงคุณมาลีคะแล้วหมดแล้ว
ยกครับ ไหวไหมครับไหวไหมครับนิดนึงนิดนึง ไหวไหมครับ
งัดขึ้นมาคุณมาลี
ไหวไหมครับโอ้ไม่ไหวนะครับ
พี่คะนี้ถือว่าบอกว่าไม่ผ่านนะคะในส่วนของท่าทางไม่ถูกกติกาเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรคุณพี่คะเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกมอบให้รออยู่ด้านข้างเวทีก่อนได้เลย
ใช่ ครับผม
มาค่ะ
จะมีแรงเหลือไหมเนี่ยคุณมณีรัตน์
พร้อมนะคะ อ่ะพร้อมไหมคะเพื่อทองคำหนักหนึ่งสลึงของเราพร้อมแล้ว1
เอาใหม่นะครับ
2 3ยกค่ะคุณมณีรัตน์สู้ๆค่ะคุณมณีรัตน์สู้ๆอีกนิดหนึ่งคุณมณีรัตน์
ยกครับ เร็วยกให้ ฮึบฮึบนิดนึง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 
นั่นแหละค่ะยกขึ้นมาเลยค่ะ
นิดนึงไหวไหมนิดนึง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 
ไหวไหมคะเพื่อสร้อยคอหนึ่งสลึงหนึ่งสลึงทองหนึ่งสลึงจะได้ไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอ้าโอ้ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับ
อ๋อ
โอ
ไม่สามารถไม่เป็นไรค่ะ
้
อยากให้ทุกท่านที่อยู่ข้างล่างนะคะ ยกทองนี้ไม่ขึ้นไม่เป็นไรลงทุนกับ MTS ได้นะคะ
เย้
เดี๋ยวกรุณาใส่ข้าวโฆษณาด้านหลังนะครับรบกวนนิดนึงนะครับ
ขอบคุณงามๆหนึ่ง
โอ้โหไร้กาจมาก
พร้อมไหมคะเฮ้ยแต่ว่า ดิฉันไม่มีกติกาเสริมให้นะคะทุกคนต้องเท่าเทียมกันพร้อมแล้ว1 2 3ยกค่ะคุณพี่สู้ๆคุณพี่ภาวินีโอ้
ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้ย
ไม่ได้แล้วไม่เป็นไรขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่ไหวนะครับ นะ
รวบรวมสมาธิก่อน
ฮึบ
เอ้ยนั่นแหละค่ะ
ได้ไหมครับโอ้
โอ้โห
ไม่ไหวนะครับ
ไม่เป็นไรนะคะคุณพี่
มาแล้วนะครับ
มาดูฝ่ายชายของเรากันบ้างจะมาสู้ฝ่ายหญิงได้หรือเปล่านะคะ
นี่จะบอกว่าหลายครั้งก็จะเห็นแบบว่ามาแบบนิ่มๆแบบว่าครับผมครับผมแต่พอยกเนี่ยทุกคนอึ้ง
สำหรับฝ่ายชายต้องแขนตึงเท่านั้นนะคะไม่มีการงอแขนถือว่าฟาวเลยทีเดียวพร้อมนะคะคุณวันชัยพร้อมไหม พร้อมแล้วรอสัญญาณค่ะ1 2 3ยกค่ะโอ้โหคุณวันชัยค้างไว้ค้างไว้ให้นานที่สุดค้างไว้ให้นานที่สุดนานกว่านี้นานกว่านี้วันชัยโอ้ย
ได้โอ้ ย
พร้อมแล้ว1 2 3ยก
ยกครับ
คุณกมลสู้สู้คุณกมลสู้นะ
โอ้ โห ดันได้ดิได้เลยได้เลยได้เลย
กมลสู้ คุณกมลสู้สู้คุณกมลสู้สู้คุณกมล
อีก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 โอ้ย
โอ้โห คุณพี่ระวังมือนะคะ
อ่ะ
1 2 3ยกค่ะคุณสวัสดิ์เดี๋ยว
ยกครับ ไหวไหมครับ
ไหวไหม
เอามาเอาใหม่เมื่อกี้อาจจะตั้งหลังไม่ทัน
ลองอีกที ทำสมาธิ
ไอ้ตั้งหลังไม่ทัน
สมาธินะคะเผื่อได้ทองมีส่วนแบ่งโอเค พร้อมนะคะนิ่งๆนะคะ1 2 3ยกค่ะคุณสวัสดิ์
ไหวไหมครับไหวไหมครับไหวไหมครับ
คุณสวัสดิ์สู้ๆคุณสวัสดิ์
ไม่ไหวนะครับเขาอึ้งนะเมื่อวานนี้ยกทอง12กิโลนะครับเหมือนกับยกของประมาณ
ไม่ไหวนะ ใช่
3-4 กิโลแค่นั้นนี่
โอ้โห นี่เช็ค
มีทริคเยอะมีทริคเยอะ
มาคุณพี่คะกติกาเหมือนเดิมเลยยกให้นานที่สุดไม่จำเป็นต้องสูงก็ได้
เอานานที่สุดเลยครับ
ให้ทองลอยเหนือพื้นทุกจุดทุกส่วนห้ามแตะพื้นแค่นั้นดิฉันก็นับแล้วพร้อมนะคะคุณจักรินพร้อมแล้ว1 2 3ยกค่ะ
ยกครับ
คุณจักรินนั่นแหละค่ะค้างไว้คุณจักรินสู้ๆคุณจักรินสู้ๆนานกว่านี้ให้นานกว่า7 นาทีนานกว่า7 นาทีคุณ
ดัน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 ครับดัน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 ดีพี่ดันดีดันดีดันดีแล้วครับ
สลึงสองสลึงสองสลึงนานกว่านั้นค่ะ
ด้าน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  ด้านด้านโอ้โห
โอ้ยอย่างนี้เลย
สุดยอด
เขาบอกว่ามั่นใจมากๆว่าต้องนานกว่า7 นาที1 2 3ยกค่ะคุณสุติ
ยกครับ ไหวไหมครับ
เดี๋ยวไอ
เอามาใหม่จับไม่แน่นนะครับจับไม่แน่น
พร้อมนะคะพร้อมแล้ว1 2 3ยกค่ะคุณสุติ
เฮ้ย ไหวไหมครับ
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวนะครับ
2 3ยกค่ะ
ยกครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณธงชัยสู้สู้คุณชัยสู้ตายคุณชัยไปเลยนานกว่านี้ค่ะคุณธงชัยอย่าพึ่งละอย่าพึ่งละไอ้นานกว่านี้อย่าพึ่งละเร็วค่ะถือไว้นานกว่านี้ 2 สลึงโอ้ย
เฮ้ยสู้ๆพี่เก่งไว้เก่งไว้กำแน่นๆกำแน่นๆกำแน่นๆนะพี่กำแน่นๆสู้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 นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ ย
ผู้ชนะเลิศการแข่งขันยกทองคำ MTS Gold น้ำหนัก 12.5 กิโลกรัมได้แก่
คุณธงชัยวัยวุฒิครับกับเวลาถึง11วินาทีนะครับ
เย้
11.22 วินาทีด้วยกันนะครับ โอ้โห อยากได้บ้างจังเห็นโลทองนะ
เอาละค่ะสำหรับตอนนี้มาถึงฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะฝ่ายหญิงของเราแน่นอนเลยหนึ่งท่านนั่นคือคุณอัญชลีสุทธิพรไกรวังนะคะเรียนเชิญค่ะ
ดูคุณพี่ก็มาแบบนิ่มๆแบบว่านิ่มๆนะ
เป็นทองคำหนัก1 สลึงให้ไปเลยขอบคุณค่ะ